บ่ อ๋ออย่าหันมาทางเฮาเด้อเอาแต่เสียง นะ ขอโอกาส ครูบาอาจารย์คณะแม่ชีนะแล้วก็ ญาติโยมเนาะ วันนี้ฝนไม่ตกได้ออกบิณฑบาตเนาะ พระเจ้าพระสงฆ์เนาะ พายุเข้าว่างั้น ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนะอืม มันก็เข้าแล้วหน้าฝนถ้าหน้าแล้งพายุเข้าก็จะเป็นเรื่องแปลก ฮะ เนาะ อ่า สำหรับการสร้างกุฏินะทำกุฏิทั้งชีและพระก็ทำไปเรื่อยๆเนาะหน้าฝนก็จะสะดุดหน่อย อ่าเพราะว่าฝนตกก็ทำไม่ได้เนาะ อ่า นี่ความ ฮะ หลวงตาก็มีความไม่สบายใจของหลวงตาเอง ที่ไม่มีกุฏิวิหารพอให้อยู่เนาะ ก็ จะทำ ทำยังไงได้เนาะก็เห็นเห็นอยู่ ก็ขอ อ่าอภัยโทษด้วยเด้อ นะ เพราะว่า มันทำไม่ทันจริงๆนะ อืม หลวงตาเนี่ย ก็รู้สึกรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย แย่เหมือนกันไม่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  อ่ะ ทำไม่ได้เลยเนาะ กุฏิเนาะ นะ นะ อยากทำให้เนาะอยากให้มี อยาก ให้มีที่อยู่มีที่ภาวนานะ มีที่ภาวนอนเนาะ นะ แต่มันก็ทำได้แค่นี้เนาะ นะ ตอนนี้อยู่กุฏิหลวงตาก็เต็มทุกมุมแล้ว อย่าว่าแต่คงที่อื่น <laughs> ไอ้ไอ้อ้วนก็นอนหน้าหน้าหน้าห้องน้ำหลวงตา ถัดมาก็ทนายอัด ถัดต่อไปก็ไอ้กรอะไรในห้อง ฮะ เห็นไหม ใต้จีนหลวงตาก็ทงเทง <laughs> เดินไม่ระวังระวังต้องเหยียบพวกนี้เลยนะออกมาเข้าห้องน้ำ <laughs> ได้มีความเพียรเพิ่มขึ้นมีสติเห็นไหม และห้องกลางที่รับแขกก็มีอยู่สี่มั้งหรือสามหรือสี่เนี่ยเห็นไหม ผัดทางนั้นก็วังครูบาสิทธิ์ ฮะเห็นไหม ข้างล่างก็ผู้พัน ฮะ โอ้เต็มเลยเห็นไหม เฉพาะกุฏิหลวงตานะ ก็กำลังจะทำอยู่ทำอยู่เนาะ นะ ให้เวลาอีกสักสองปีหน่อยเนาะ <laughs> คงทำได้อยู่อดทนสักสองปีเด้อ ได้อยู่แหละมีกุฏิอยู่อยู่นะ มา แต่อย่าทำให้กุฏิเน่าล่ะพวกมีกุฏิก็ นะ นะ เดินไป เลยไปโอ้นเหม็นนึกว่าเจ้าของกุฏิตายหรือไม่ใช่ <laughs> ใครอยากดูงานก็ไปดูกุฏิอียาได้นะ ไม่ชีนะ ไปเรียนรู้เกษตรผสมผสาน ฮะ ยิ่งกว่าโคกหนองนาอีกนะ ฮะ กูไปดูแล้ว ตอนนี้กูเลยไม่กล้าเดินผ่านเลยกูกลัวมีงูจงอางด้วยนะ ฮะ นะ อืม ฮะ อืม อะไรก็ไม่สำคัญเท่าสติสติกับภาวนาเนาะ พวกนี้เป็นเครื่องอาศัยชั่วคราว แต่ที่สิ่งที่จะได้อาศัยตลอดก็คือ เป็นที่พึ่งตลอดก็คือสติเนาะ สติปัญญาเนาะนี่ อืม อืม เมื่อวานนี้ อ่าได้พูดแล้วก็พูด หลวงตาก็ไม่รู้จักท่านหรอกเนาะ อาจารย์พระอาจารย์มานพนะที่ อะไรนะ อำนาจเจริญนะนะ อ่า อำนาจเนาะ อาจารย์มานพ ท่านแนะนำ อ่าลูกศิษย์ลูกหาที่อุบล มาสองคน หลวงตาถามว่ารู้จักได้ยังไงบอกอาจารย์มานพแนะนำมา อ่า ปกติเนาะ ครูบาอาจารย์ก็จะห่วงลูกศิษย์ อยากให้อยากให้คนมาหาแต่อาจารย์มานพไล่ไปโน่นเลย หาคนนั้นคนนี้ นะ ก็ถือว่า น่าสนใจน่าสนใจ อาจารย์มานพหลวงตาไม่รู้จักท่านหรอกเนาะ แต่ท่านเทศดีนะ ท่านเทศดีอยู่ ฟังอยู่ประมาณเคยเข้าไปฟังอยู่สองนาทีสามนาทีเออมีหลักมีการมี อ่าอาจารย์มนพเนี่ยเนาะ มีโอกาสจะได้ไปเยี่ยมอยู่ นะ เมื่อวานนี้ก็มีเพื่อนเก่า นะครูบาอาจารย์ทางร้อยเอ็ด อ่า อ่าไม่ใช่วัดพระปะกุงหรอกแต่วัดสาขาสายวัดปะกุงเนาะ อ่าวัดนี้คืออาจารย์เขียวเป็นคนสร้างแต่ท่านมรณภาพไปแล้ว นะอาจารย์เขียว นี่ลูกศิษย์ท่านจะบวชพร้อมกันกับหลวงตา อุปัชฌาย์คนเดียวกัน บวชเมื่อปีสี่สองนะ และอุปัชฌาย์ก็คือพระราชธรรมานุวัตรเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดสมัยนั้นเป็นอุปัชฌาย์บวชให้ ถือว่าเป็นอุปัชฌาย์คนเดียวกันนะ มาเยี่ยมนานแล้วไม่ได้เจอกัน นะ นานจริงๆนะที่ไม่ได้เจอกัน ปีสี่สอง อ่ะ ปีนี้ก็ปีหกห้า นะ ก็ยี่สิบสามปีเนาะ ยี่สิบสามปี นะ เพิ่งได้เจอกัน ใช้เวลาสิบกว่าปีเพิ่งได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง ท่านว่าท่านแอบดูเราอยู่มาสามปีแล้ว แสดงว่าท่านคุยกับเพื่อนอยู่ในวัดสาขาต่างๆฮะ อ่า นะ อ่า แล้วท่านก็นิมนต์หลวงตาวันที่ยี่สิบสามกฐิน ฮะ ยี่สิบสามตุลา เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ เจ็บตายด้วยกันเนาะเพื่อนเก่าเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเนาะ เคยอยู่ด้วยกัน อยู่วัดปากกุงนะ เห็นเพื่อนเก่ามาเยี่ยมเนาะ มาเยี่ยมมาเยือน ท่านก็มีน้ำใจเห็นเราอยู่ที่บนที่สูง ฮะ อ่าอยู่ปทุมรัฐร้อยเอ็ดเนี่ยนะ ข้าวปลาเยอะเนาะ ทุ่งกุลา นะ ข้าว ท่านบอกว่าเออถ้ามาต่อไปรู้ที่อยู่แล้ว ฮะ อ่าท่านก็จะบอก จะหาข้าวสาร ฮะ หาปูหาปลามาไว้ อ่าเลี้ยงอ่ามาถวายมาให้เนาะ อยู่แล้วท่านก็มีน้ำใจมากมาย อ่าเมื่อวานเนี้ย ท่านถวาย รวบรวมปัจจัยมาถวายด้วย นะ ครูบาอาจารย์เพื่อนเก่าแก่ สมัยหลวงตาบวชอยู่วัดป่ากุงนะอืม ต่อไปก็คงมีมาเรื่อยๆนะมีมาแล้วล่ะเริ่มนะ อ่า สมัยก่อนนี่โอ้ยเนาะลำบาก นะ ได้คุยเรื่องเก่าๆเรื่องภาวนา สมัยบวชใหม่ๆตั้งแต่ นั้นนะออกไปเที่ยวพระป่า พระป่าจะเรียกว่าไปเที่ยว แต่ภาษาปัจจุบันเขาจะเรียกไปธุดงค์ นะ ไปธุดงค์ มายัง สองสอนจ้ะ อีกไหมอ่าพอ ไหนนะ มันเหมือนเกาเหลานะเลยใช้อีกไหม พอเลย นะ อ่า ไปเดินเดินเที่ยวในป่าในเขาในถ้ำด้วยกันเนาะ นะ สมัยก่อน นะ ก็เลยได้คุยกันเรื่องกรรมฐานสมัยก่อน พระป่าพระกรรมฐานเนาะนะ หรือเรียกว่าพระอรัญวาสีเนี่ยธรรมยุทธ์อรัญวาสีธรรมยุทธ์นี่ก็มีสองสองธรรมยุทธ์นะ ธรรมยุทธ์สายหนึ่งคือเขาเรียก อันนี้เขาเรียกตามภาษา เรียกว่าสาย เราก็เลยเรียกตามเขาด้วยคือธรรมยุทธ์นี่ก็มีสองสาย สายหนึ่งคือสายคามวาสี สายหนึ่งคือสายอรัญวาสี อ่านี่ธรรมยุทธ์ยังมีสองสายเนาะ สายคามวาสีคามแปลว่าบ้าน นะ คามแปลว่าบ้าน บ้านในที่นี้หมายถึง เหมือนพระวัดมหานิกายอ่ะ ประมาณนี้อันเดิม จะเปลี่ยนแค่ ธรรมยุทธ์อย่างเงี้ยนะอันนี้จะเรียนเรียน สาย อ่า คันธาธุระเรียกก็ได้คันธาธุระ นะ แต่สายอรัญเนี่ยเรียกว่าสายวิปัสสนาธุระ นะ นี่เรียกว่าสายอรัญวาสีหรือกันอ่าวิปัสสนาธุระ อ่าทำไมก่อนนะมันอดอยาก นะอดอยาก พระสมัยก่อนไปกราบครูบาอาจารย์จะไปไหนมาไหนเนี่ย พอไปกราบลงเนี่ย ก็จะถามว่า ขอโอกาสครูบาอาจารย์ผมจะ ผมจะไปเที่ยวตรงนั้นดีไหมครับอย่างเงี้ยนี่คือพระกรรมฐานสมัยก่อน อ่ะเห็นไหมงดงามไหมที่เห็นไหม ภาษาที่ไปพูด แต่กรรมฐานสมัยนี้พระสมัยนี้ไปกราบครูบาอาจารย์ เก็บของเก็บบาตรเก็บอะไรแล้วก็ไปกราบ กราบเหมือนกันแต่เจตนาบอกเลย ว่าผมจะไปตรงนั้นนะครับอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะต่างกันตรงเนี้ย นะ มันต่างกันทำไมไปเหมือนกัน ต่างกันตั้งแต่วิธี นะแม้แต่ความหมาย ห่างกันคนละโยชน์เลย พระกรรมฐานสมัยก่อนมากราบครูบาอาจารย์ถามว่าผมไปตรงนี้จะดีไหมครับอย่างเงี้ยหมายถึง อ่าอยากให้ครูบาอาจารย์ตัดสินให้แนะนำพร่ำสอนว่าอ่าท่านบอกว่าอย่าไปเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ไป หรือถ้าท่านให้ไปท่านจะให้ไปก็จะท่านก็จะแนะนำไปตรงนั้นตรงนี้ดีนะ เห็นไหม แต่พระสมัยนี้ อ่ากราบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่งของมาเรียบร้อยเตรียมบาตรเตรียมอะไร นะ อ่า ขอกราบครูบาอาจารย์ อ่าผมจะไปโน่นนะครับ ผมจะไปกี่กี่วันกี่วันครูบาอาจารย์ หมดสิทธิ์เลยวันนี้ ฮะ ครูบาอาจารย์นะแต่ว่าเออไปเถอะ <laughs> อย่ากลับมานะ <laughs> ฮะ เห็นไหม ความโง่ เห็นไหมความทิฏฐิ ฮะ ของอ่าพระของคนสมัยนี้กับสมัยก่อนต่างกันไหม สมัยก่อนแม้แต่กิริยามารยาก็เป็นป่าเป็นบัณฑิตนะ นะ สมัยนี้มันเป็นอะไรล่ะ นะ มันเอาแต่ใจตัวเอาแต่ทิฏฐิมานะเอาแต่กิเลสตัณหา นะ อ่ะ บางคนมาอยู่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ เดือนหนึ่งสองเดือนโอ้ยไม่ใช่ละ นะ ไปดีกว่า สำนักเนี้ยสอนผิด นะทำดูแล้ว ไม่เห็นบรรลุธรรมเลย ก็มี ฮะ บางคนมาอยู่เป็นปีเนี่ยโอ้ย ฮะ สึกออกไปก็ โอ้สำนักเนี้ยสอนผิด ฮะ พระชีวัตเนี้ยโอ้ยไม่เคยทำความเพียรเลย ก็มีเนาะ ธรรมดาธรรมดาเนาะ คือบุคคลประเภทนี้ ก็เหมือนกับ พระที่ว่ากราบครูบาอาจารย์แล้ว ฮะ ไปเลยอย่างเงี้ย ไม่ให้ครูบาอาจารย์ไม่เห็นเป็นครูบาอาจารย์ฮะ นั่นมีแต่ทิฏฐิมานะ มีแต่อัตตาตัวตนเนาะ การมาบวชมาภาวนาคือการทำลายอัตตา ฮะ ทำลายตัวตนลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ฮะ จนสิ้นแห่งทิฏฐิมานะ สิ้นแห่งอัตตาตัวตนเมื่อสิ้นอัตตา นะ นั่นแหละ คำว่าอนัตตาก็ไม่จะไปถามหาหรอก นะ เหมือนความสงบเนี่ยไม่ต้องไปถามหาหรอกถ้ามันไม่ปรุงแล้ว ถ้ามันไม่ปรุงแต่งไม่คิดเนี่ยมันก็สงบไม่ต้องไปถามหาความสงบหรอก ที่มันถามหาความสงบเพราะมันคิดปรุงแต่งนะ ไปอยู่นั่งอยู่ถ้ำไหนอยู่วัดไหนก็ไปทุกข์อยู่วัดนั้นแหละ นะ ถ้ามันยังคิดปรุงแต่งอยู่ คิดหลงความคิดวนไปวนมา ฮะ คิดว่าสิ่งนั้นผิดสิ่งนี้ถูกอันนั้นดีอันนี้ชั่วอันนี้เน่าอันนั้นเหม็นคิดอยู่อย่างเงี้ย ฮะ หลงว่าตัวนี้เป็นปัญญาเห็นไหม เขาเรียกว่าอวิชชา เป็นธรรมดาตามสบายนะถ้าจะไปคิดถ้าจะคิดนะคิดเอาไม่ต้องมาปฏิบัติหรอก นะ ไม่ต้องมาฝึกหรอกมันคิดเก่งอยู่แล้วจริงไหม มาฝึกทำไมอยู่บ้านก็คิดเก่งอยู่แล้ว นะ ที่มาฝึกเนี่ยเพื่อจะออกจากความคิดเพื่อจะหยุดคิดนะ นะ ฮะ ฝึกเพื่อจะไม่ให้มันคิดนะนะ ถ้ามันคิดอยู่มันไม่เป็นอุเบกขาหรอก นะ มันก็ไหลไปอดีตไปอนาคตตามสัญญาอารมณ์เก่าๆเดิมๆของมันแหละ นะ นะ จำไว้ นะ คิดยังไงมันก็ไม่สงบหรอกคิดยังไงมันก็ไม่รู้หรอก รู้ว่าคิด นะ กับคิดว่ารู้เนี่ยต่างกันยังกับฟ้ากับเหวนะ ถ้ามีสติรู้ว่ามันคิดเนี่ยรู้ทันความคิดเนี่ย กับเอาความคิดไปคิดว่ารู้เนี่ย เพราะฉะนั้นการฝึกการภาวนา ฝึกเพื่อจะไม่ให้มันคิดเนี่ยเพื่อจะออกจากความคิดนี่นะ ออกจากสังขารนะเป็นภาษา เพราะเห็นโทษของสังขาร เห็นเหตุเกิดขึ้นของสังขาร เห็นเหตุเกิดขึ้นของความคิดไง เพราะรู้ทันความคิดไง นั่นถ้าภาษาบ้านเรา สังขารแปลว่าความคิดปรุงแต่งนะ อะไรที่ปรุงแต่งขึ้นเรียกว่าสังขาร นะ เพราะฉะนั้น ต้องอาศัยกรรมฐานหรือวิธีคืออานาปานสตินะ เอาสติมาแนบอยู่กับลมเพื่อไม่ให้มันไปกับความคิด นะเพื่อไม่ให้ไปยุ่งอยู่ในคำถามคำตอบตอบกันคิดเองตอบเองเออเองหาเหตุผลเองอยู่อย่างนั้นเนี่ยเนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่าเวียนวน เวียนวนอยู่อย่างนั้นนะ นะ เพราะฉะนั้นเนาะ บุคคลใดก็ตามถ้ายังไม่เห็นโทษ ของความคิดปรุงแต่งนะนะยังห่างไกลคำว่ามรรคหรือสัจธรรมต่างๆเนาะ อ่ะ ผู้ใดว่ากินข้าวกินน้ำบ่ อืม เฮาหิวข้าวก็บ่เป็นได้คู่มื้อนี่ มันบ่ใครได้นอนอะไร ใครสิเป็นโรคปากเปื้องอะไรเปื่อยแล้วล่ะกูก็เลย เว้าดูอะไร อีนี่เด้เว้าเบิดมื้อเบิดเว้นเบิดคืนโอ้ยว่าจะเป็นผีป่าจอปางไงหลวงพ่อเว้าเลยนะ ฮะเมื่อคืนก็สี่ทุ่มห้าทุ่มบ่ได้เนี่ยเว้าอยู่หั่นน่ะ ว่าจังได๋ก็บ่รู้เรื่องดอก ซัมเป่าปีใส่หูควายนั่นล่ะผู้ลางคนก็เลยนะ เป่าปีใส่หูควายนะอย่าเข้าใจผิดนะแป๊ว ที่ว่าภาษาอีสานบอกเป่าปีใส่หูควาย เห็นไหม มันภาษาแค่คำเดียวกันนี่ก็คนละภาษาแล้วนะความหมาย ตกใจเลยนะใครไปเป่าปีเนี่ย เสร็จแล้วเนาะหยุดก่อนก็ได้เอาให้พร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินัง เปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะยมิชันตุ สัพเพบุเรนตุสังกปาจันโดประโสยะธามณิโชติระโสยะธา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภววันตะรายโย สุขีดีคายุโกภวะอะภิวาดนะสีหริตะนิจังวุตาปจายิโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติ อายุวโนสุขัง บะลังสาธุ